สนับสนุนโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะคุยถึงเรื่องของตับแข็ง หลายคนบอกว่าฉันไม่ได้ดื่มเหล้าฉันจะเสี่ยงได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยตับแข็งไม่ได้เกิดจากการดื่มสุราหรือดื่มเหล้าอย่างเดียวนะคะ ยังมีอีกหลายสาเหตุมาเรียนรู้เรื่องนี้กัน พูดคุยกันค่ะกับนายแพทย์สันติกุลพัชรพงศ์อายุรแพทย์ทางด้านโรคระบบทางเดินอาหาร จากโรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะถ้าพูดถึงเรื่องของตับแข็งหลายคนนึกถึงตัวแรกเลย ดื่มเหล้ากินเหล้าเนี่ยตับแข็ง แต่จริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจที่อาจจะไม่ถูกทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็
อือฮึ
จริงๆแล้วตับเนี่ยเป็นอวัยวะค่อนข้างใหญ่มากๆในช่องท้องนะครับ มันมีหน้าที่หนึ่งคือสร้างสารอาหารให้เรา
อือฮึ
สองคือช่วยกำจัดสารพิษ
ค่ะ
ต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหล้าเนี่ยก็คือเป็น
สารพิษ
สารพิษอย่างหนึ่งที่ที่พอเราดื่มเข้าไปแล้วมันจะมีปฏิกิริยามีการเปลี่ยนแปลงต่างๆทำให้เกิด
อ่าฮะ
สารพิษขึ้นมาอันหนึ่งที่มันทำลายตับ
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุแน่ๆแต่ถามว่าใช่สาเหตุทั้งหมดไหมของโรคตับแข็ง
อือฮึ อืมอือฮึ
ไม่ใช่ นะครับ สาเหตุอันดับหนึ่งของการของตับแข็งในประเทศไทยนะครับ ยังคงเป็นเรื่องของโรคติดเชื้อ ซึ่งก็คือไวรัสตับอักเสบ บี
อ่า
นะครับ อันดับสองรองลงมาก็คือไวรัสตับอักเสบ ซี นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นเหล้าเนี่ยจะเป็นสาเหตุอันดับสาม
อ๋อ
ร่วมๆกันกับโรคที่กำลังมาแรงในปัจจุบันคือเรื่องของไขมันพอกตับนะครับ
คนทุกคนที่เคยผ่านการเป็นไวรัสตับอักเสบจะต้องเป็นตับแข็งไหมคะ
จริงๆถ้าเป็น B กับ C ต้องต้องแยกกันนิดนึง
อ่าฮะ
นะครับ คือส่วนไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยต้องเรียนว่าสาเหตุหลักๆจริงๆที่บอกว่าติดทางเลือดเนี่ยสาเหตุมากที่สุดที่เราเจอในปัจจุบันก็คือติดจากแม่มาสู่ลูก คลอดบุตรเนี่ยก็จะเลือดก็จะมีการสัมผัสกัน
คลอดลูก
เพราะฉะนั้นไวรัสก็จะติดสามารถติดจากแม่ไปที่ลูกได้
อ่าฮะ ที่เป็นเบบีอ่ะ
ใช่ครับ แต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเราติดไวรัสตอนที่เราอายุมากขึ้นแล้วเป็นผู้ใหญ่และภูมิต้านทานของเราดี
อือฮึ
ภูมิเราแข็งแรง ส่วนมากประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรากำจัดไวรัสออกไปได้เอง
อืมคือร่างกายเราแข็งแรงพอที่จะกำจัดแต่ถ้าติดตั้งแต่เป็นเบบีคือคุณแม่คลอดมาแล้วติดเรามา
ครับ ใช่ครับ ใช่
มันก็จะฝังอยู่ในตัว
ใช่ครับ อันนี้เฉพาะไวรัส
แต่
B นะครับ
อาบีใช่ไหมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราอ่อนแอมันจะเปิดเผยตัวออกมาเงี้ยเหรอคะไปทำลายตับหรือมันทำลายเราตั้งแต่เด็ก
ส่วนหนึ่งถ้าถ้าคนเคยติดนะครับ ถ้าติดในผู้ใหญ่ก่อนนะครับ มันก็จะหลบซ่อนอยู่ ยกเว้นแต่ว่าเราไปได้ เราต้องภูมิต่ำถึงระดับมากพอสมควร เช่นเราไปได้รับยาพวกยากดภูมิต่างๆ
ๆอ่าอ่า
ที่มันกดภูมิต้านทานของเรา อันนั้นก็จะมีโอกาสความเสี่ยงในระดับหนึ่งที่ไวรัสที่มันหลบซ่อนตัวเองอยู่ในอยู่ในตัวเราเนี่ย
มันจะโผล่ขึ้นมา
มันจะมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิด อย่างที่บอกถ้าถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่กำจัดเชื้อไปแล้วโอกาสมันก็จะค่อนข้างน้อยเพียงแต่ว่าไม่ใช่ศูนย์หรือเอาเข้าจริงๆในประเทศไทยนะครับเขาจัดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความชุกของโรคไวรัสตับอักเสบบีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นในตลอดช่วงชีวิตหนึ่งอย่างน้อยน่าจะตรวจดูสักครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะเรามีไวรัส
อืม
บี หรือเปล่า
อือฮึ
นะครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงให้ห่างไกลจากตับแข็ง
สาเหตุหลักๆของ ภาวะตับแข็งเนี่ยนะครับเอ่อเรามาจากไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
นะครับทั้งไวรัส B ไวรัส C เนี่ยติดทางเลือดกับทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับณปัจจุบันนี้การฝากครรภ์ที่ดี
อืม
ขึ้นนะครับมีการตรวจคุณแม่ทุกท่านที่ฝากครรภ์ว่าเออเรา
เสี่ยงไหม
มีไวรัส B อยู่หรือเปล่าอันนี้จริงๆเดี๋ยวนี้ตรวจทุกคนแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับเราก็จะป้องกันการติดจากแม่สู่ลูกได้ด้วยการ ให้วัคซีนบ้างหรือว่าให้คุณแม่รับประทานยาเพื่อกดปริมาณไวรัสให้ต่ำที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้ยาเสพติดเข้าเส้น
อืม อ่า
นะครับใช้เข็มฉีดยาร่วมกันอะไรเงี้ยอีกอันนึงก็คือเพศสัมพันธ์
ค่ะ อืม
นะครับ
การป้องกันก็
การป้องกันก็สำคัญนะครับถ้าเรา
ค่ะ
หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทั้งหมดเหล่านี้นะครับกลุ่มไวรัสเราก็จะ เราก็จะลดความเสี่ยงลงนะครับอีกอันนึงเมื่อกี้ที่พูดตั้งแต่แรกเลยสุรา
อือฮึ สุราแหมเรามีหลายอย่าง
ใช่
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> นะครับก็คือเหล้าจริงๆก็ยังเป็นเหตุที่แก้ไขได้การที่เรารับเชื้อไวรัสมาจากคุณแม่เช่นไวรัส บี อย่างเงี้ยเราเราเลือกไม่ได้แต่ว่าจริงๆคือเราลดความเสี่ยงได้แต่เราในทางกลับกันถ้าถ้ามันเป็นเรื่องสุราเนี่ยเราเราเลือกได้ใช่ครับ
มันช่วยไม่ได้อ่ะ ก็ลดซะ อือหือ ลดสุราดูแลสุขภาพไม่ให้น้ำหนักเกินนะคะแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
ใช่ ครับ
เหล่านี้เป็นคำแนะนำนะคะเชื่อว่าฟังแล้วคุณผู้ชมเพลินๆค่ะฟังเพลินๆแต่ปฏิบัติด้วยนะคะเพื่อสุขภาพตับของเราที่จะอยู่กับเรายาวๆวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ